อ่าเมื่อคืนนี้ก็นั่งดู นั่งดูรายการที่โยมเข้าไปถ่ายเขาว่ามีพระอาจารย์รูปหนึ่งเขาว่า ที่เขามีไอเดีย เนี่ย มีไอเดียในการสร้างผลงานเกี่ยวกับ เมืองโบราณอะไรต่างๆ แล้วก็ก่อสร้างอะไรขึ้นมาอะไรเนี้ยแล้วก็ แล้วก็พาไปฟังเทศฟังธรรม เทศนาธรรม หรือไปคุยธรรมะอะไรกับพระอาจารย์ของเขาที่เขานับถือแหละนะพระอาจารย์รูปหนึ่งไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะอืม เขาพูดไปถึงเรื่องของพระถังซัมจั๋งอะไรเงี้ย <laughs> อาตมาเคยมาพูดแล้วนะเรื่องเนี้ยเรื่องพระถังซัมจั๋งเนี่ย อืม อ่า พระพระอาจารย์ของเขาก็ก็พูดไปเออทีแรกอาตมาก็ฟังเออเออเออโอเค มีความรู้ดี อย่างเงี้ยโยมไปศรัทธาพระอย่างเงี้ยดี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 ทีแรกก็พูดไป พวกไซอิ๋วตือโป๊ยไก่หรือสัวเจ๋งหรืออะไรเนี่ย ก็เป็นแค่หลักธรรมะที่ยกขึ้นเป็นอารมณ์อะไรเงี้ย รวมไปถึงพระถังซัมจั๋งเองไปชมพูทวีปแล้วก็ไม่ไปเจออะไรหึ เริ่มเอะแล้ว มันเป็นของครูบาอาจารย์เขาว่าเอ้าครูบาอาจารย์แต่งขึ้นมาเพื่อให้เราพิจารณาจริงๆแล้วก็ไม่มีพระถังซัมจั๋งอะไรก็ไม่มีเขาอืม รู้เลย มันไม่มีความรู้อะไรเลย นะ ถ้าพระถังซัมจั๋งไม่มีอเล็กซานเดอร์คัมมิงแฮมเซอร์อเล็กซานเดอร์คัมมิงแฮมประวัติศาสตร์อ่านักโบราณคดีอังกฤษ เขาเขาถ้าไม่มีบันทึกของพระถังซัมจั๋ง เราไม่ได้เห็นหลักฐานของพระเจ้าอโศกของ อะไรเงี้ยนะของ ไม่เห็นสถูปไม่เห็น อะไรอ่ะพระธาตุอะไรของ พระพุทธเจ้าของอะไรหลักฐานต่างๆนานาหลายอย่างหลายต่อหลายอย่างเพิ่มขึ้นมา อืมแต่ก่อนนี้อังกฤษนี่ถูกปกเออ อินเดียถูกปกครองด้วยอังกฤษ ก็จะมีนักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีของของอังกฤษเนี่ยเนี่ยเซอร์เขาเนี่ยนะเซอร์เซอร์อเล็กซานเดอร์คัมมิงแฮมเนี่ย นะ ก็ ไปค้นคว้าไปขุด หาหลักฐานตามอะไร ตามบันทึกของพระถังซัมจั๋ง หลวงจีนฟาเหียนอะไรก็ว่าไป เอ่อ อะไรแล้วชื่อจีนก็มีชื่ออีกชื่อนึงอ่ะ อืมพระถังซัมจั๋งก็คือพระถังซัมจั๋งนั่นแหละเออ เกิด ในช่วง ของ อ่ารัชสมัย ตระกูลถังอะไรก็ว่าไปนะอืมแต่ก่อนเนี่ยของจีนน่ะ เขามาจริง <laughs> นะ พระถังซัมจั๋งแล้วและพระอาจารย์นั้นก็ เป็นแค่ตัวละครนะโยมนะเป็นแค่ตัวละครก็พูดอะไรธรรมะไปหลายอย่าง แล้วก็พูดเรื่องนู่นแหละเทวดงเทวดาไปมั่วตัวไป เทวดาเขาก็มีกายเหมือนเราเขาก็เป็นสัตว์โลกเหมือนเราเอาเอาแล้วไปแล้ว และโยมที่ว่าไปถ่ายนั้นก็สาธุไปนะสาธุโอ้ยเพิ่งรู้นะพระอาจารย์โอ้ยเพิ่งรู้ นี่เหรอพระอาจารย์ที่โยมไปศรัทธาอาตมาไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าไปศรัทธาอะไรก็เรื่องของโยมนะอาตมาก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามแต่โยมจะไปศรัทธาอะไร เรื่องของโยมเลย แต่ก็ควรพิจารณาหน่อยให้พระพระอาจารย์ก็ควรที่จะเลือกพระอาจารย์ที่มีความรู้มีอะไรหน่อยนะเออโยมจะได้ไม่โง่ตามพระอาจารย์ของโยม ถ้าพระอาจารย์มีความรู้ก็เหมือนพระพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้อยู่ ควรคบบัณฑิต อ่า ถ้าเราคบคนพาลเราก็จะไปตามคนพาลเราก็จะเป็นเหมือนคนพาลไปถ้าเราคบบัณฑิต อ่าเห็นบัณฑิตแล้วเข้าหาเราก็จะเป็นบัณฑิตตามนะอืม ปลาตัวเดียวก็เน่าครับของถ้าปลามันดีมันก็ดีเบิดของถ้ามันเน่ามันก็เน่าเบิดของ เออคือ อ่าคำสอนพ่อใหญ่แม่ใหญ่อืมคือกันพระพุทธเจ้ามันก็บอกคือกัน เออควรคบบัณฑิตถ้าอยากเป็นคนฉลาดเป็นคนอันเนี้ยคบบัณฑิต อืมดูหน่อยดูว่าอาจารย์ขนาดครับแล้วก็พูดไปวิญญาณเนี่ยวิญญาณเขามีดวงวิญญาณมีดวงจิตโอ้โหแค่วิญญาณก็ยังแปลไม่ออกแล้วและก็หลายคนต่อหลายรูปหลายคนด้วยคำว่าวิญญาณเนี่ยยังไม่เข้าใจ เอาวิญญาณไปรวมกับจิต จิตกับวิญญาณมันคนละอย่าง วิญญาณมันก็อีกอย่างหนึ่งจิตก็อีกอย่างหนึ่งผีก็อีกอย่างหนึ่ง มันเอามารวมกันเป็นอันเดียวกันแหละดวงจิตดวงวิญญาณ พูดผีเออ คนตายไปเป็นวิญญาณวิญญาณก็คือผีอะไรก็ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นวิญญาณมันก็คือวิญญาณวิญญาณมันก็เป็นหนึ่งในขันธ์ห้าไงอืมก็คือความก็พูดไปหลายอย่างแล้วขี้เกียจพูด นะ โยมจะไปศรัทธาอะไรใครหรือไปศรัทธารูปปั้นหรืออะไรอาตมาไม่เคยห้ามแต่ก็ขอให้พิจารณากันดูหน่อยขอให้พิจารณา เออคนที่อาตมาก็ไม่ได้ว่าอาตมาฉลาดนะไม่ได้ว่ามาเปรียบเทียบว่าตัวเองฉลาดแล้วก็มาข่มคนอื่นว่าคนอื่นโง่ไม่ใช่ แต่ที่มาพูดนี่คืออยากจะให้ อะไรให้มันให้มันฉลาดมาก โอ้ เออแล้วก็พูดไปถ้าว่าโยมได้รับความรู้ผิดๆมาได้รับความรู้ที่มันไม่จริงมาโยมก็จะรู้ในความรู้ที่มันไม่จริงมาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอาตมาก็เปรียบเทียบกับการบวกเลขอย่างเงี้ย ถ้าครูบาอาจารย์บอกว่าหนึ่งบวกหนึ่งมันเป็นสิบโยมก็จะรับความรู้มาว่าหนึ่งบวกอ๋อหนึ่งบวกหนึ่งมันเป็นสิบนะ โยมก็รับความรู้ชุดนี้มาเข้าใจไหมแต่ถ้าว่าโยมไปเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านเออสอนถูกสอนตรงแล้วก็มีความรู้จริงท่านก็จะบอกว่าหนึ่งบวกหนึ่งมันเป็นสองนะโยมก็จะได้รับความรู้ชุดนี้มาชุดว่าหนึ่งบวกหนึ่งมันเป็นสองมาความรู้ที่ถูกที่ต้องอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นก็ศึกษาอย่าเพิ่งไปสาธุอะไรมันมั่วตัวโอ้สาธุกับพระอาจารย์เพิ่งรู้นะย้อนมาเรื่องพระถังซัมจั๋งเขาว่าพระถังซัมจั๋งเป็นเรื่องที่ เรื่องที่แต่งขึ้นของครูบาอาจารย์เปรียบเทียบกับ กับสภาวะอารมณ์ อืม แต่ถ้าว่าไปบอกว่าเรื่องของ ไซอ่าอ่าอะไรไซอิ๋วอะไร ซุนหงอคงตือโป๊ยก่ายซัวเจ๋งอะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นจาก พระถังซัมจั๋งเออตัวนี้โอเคตัวนี้มันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าท่านเปรียบเทียบใส่กับอารมณ์จริงๆอ่าเหมือนอาตมาเคยพูดไปแล้วเรื่องเนี้ย อ่าซุนหงอคงก็อาจเป็นเรื่องเป็นเรื่องของจิตเราเนี่ยแหละจิตเรามันไม่นิ่ง อืม ซุนหงอคงจิตเราเป็นยังไง อ่าตือโป๊ยก่ายจิตเราเป็นยังไงซัวเจ๋งจิตจิตของเราเป็นยังไงแก ท่านเปรียบเทียบใส่กับจิต ว่าจิตของเราเนี่ยสภาวะอารมณ์ของเราเนี่ยมันติดตัวไปขณะเดินทางไปเจอนั่นเจอนี่จิตดวงไหนมันจะพูดอะไรนี้เงี้ยอาตมาเคยพูดมาแล้ว เออ เปรียบเทียบใส่ เออ เปรียบเทียบใส่กับเทพจีนน่ะนะอืม อ่า เออแต่ถ้าแต่แกมาบอกว่าพระถังซัมจั๋งไม่มีนี่นี่อาตมาก็เลยโอ้สอนนี่จะสอนโยมถ้าคิดจะสอนโยมเราต้องมีความรู้จริงๆก็พระถังซัมจั๋งท่านบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังนู่น อืมของจีนนู่นและเซอร์อเล็กซานเดอร์คัมมิงแฮมก็ไปเอาบันทึกตัวนี้มา มาค้นคว้าแล้วก็แล้วก็ แล้วก็ค้นคว้า ศึกษาแล้วก็ อ่าเอาบันทึกนี้ ตามบันทึกนี้ตามรอยบันทึกนี้ไป ขุดไปค้นว่าพระถังซัมจั๋งท่านจะบันทึกว่าเนี่ยเราไปถึงเนี่ยนะ ไปถึงอินเดียแล้วกันแต่ก่อนท่านเขาไม่ได้พูดคำว่าอินเดียหรอกไปถึงเนี่ยสถานที่นี้มีอ่ามหาลัยนาลันทาอยู่ตรงนี้เดินไปตรงนี้กี่ก้าวกี่ก้าวซ้ายขวาหน้าหลังตะวันตกตะวันออกอะไรก็ว่ากันไป ท่านบันทึกละเอียดอย่างนี้เลยนะว่าเดินไปสามก้าวจะเจอสถูปเจดีย์ตรงนี้มันจะมีอะไรตรงนี้ตรงนี้เซอร์อเล็กซานเดอร์ก็ตามไปแล้วก็มันไปตรงนี้อ่านนะจุดนี้อ่านลองขุดขุดลงไปสิ ขุดลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็เจอมาถึงทุกวันเนี่ย จนเจออ่า เจอนู่นนี่นั่นประสงค์ประสาทเจดงเจดีย์ อะไรหลายอย่างแล้วก็ไปเจออ่าพระธาตุพระบรมมา พระบรมธาตุสารีริกธาตุของสมเด็จพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อ่าซึ่งเขาก็อ่าเขียนไว้ว่าอ่าเป็นของวงศากยะ นะเจ้าชายอะไรก็ว่าไป ก็จนถึงมาถึงทุกวันนี้ก็มีหลักฐาน อ่าซึ่งแต่ก่อนเนี่ย คนทั้งโลกเนี่ยก็ยังสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหม อืมก็มาจากก็เซอร์อเล็กซานเดอร์คัมมิงแฮมนี่แหละนักโบราณคดีของอังกฤษไปขุดไปค้นพบ หลักฐาน ต่างๆนานาเพื่อเป็นมันเลยเป็นที่ประจักษ์จนถึงทุกวันนี้ว่าพระพุทธเจ้ามีตัวตนจริงจากอะไรจาก เอ่อ จากบันทึกของพระถังซัมจั๋ง <coughs> นะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องถามว่าพระถังซัมจั๋งมีตัวตนจริงไหม มีตัวตนจริง แต่เขาก็เอามาแต่งแต่งเสริมเติมแต่งเป็นเรื่องราวให้มันเป็นเป็นหนังเป็นละครเป็นอะไรขึ้นมา เพื่อเสริมอรรถรสอะไรขึ้นไป แต่ในประวัติศาสตร์ท่านมีตัวตนจริงๆ แล้วก็มีหลวงจีนสองรูปนะ หลวงจีนฟาเหียนกับพระถังซัมจั๋งเนี่ยจำชื่อเดิมท่านไม่ได้ แต่แต่ที่ว่ารู้ๆกันคือพระถังซัมจั๋งเนี่ยแหละ อืม มีสองรูปที่ไปที่บอกว่าไปชมพูทวีปอะไรนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วชมพูทวีปก็คือโลกโลกของเรานี่แหละนะชมพูทวีปนะ อืม อืม มันไม่ใช่ว่าอยู่ในอินเดียอะไรเงี้ย ชมพูทวีป มันก็คือโลกเราเนี่ย <laughs> บางทีก็ อืม นะ เพราะฉะนั้นแล้วโยมจะศรัทธาพระอาจารย์รูปไหน หรือครูบาอาจารย์รูปไหน หรืออาจารย์หรืออะไรก็ตามแต่ เป็นอาจารย์ฝั่งฆราวาสหรืออาจารย์ฝั่งสงฆ์ ก็ควรพิจารณาว่าพระอาจารย์รูปนั้นท่านมีความรู้หรือเปล่า ไม่ใช่เชื่อ ไม่ใช่เชื่อโดยคำพูดหวานหวานหอมหอมปากหวานก้นเปรี้ยวมีเยอะอาตมาก็บอกแล้วอาตมานี่ปากมะหมาและก็ไม่ต้องการให้ใครมาศรัทธา ใครจะศรัทธาก็เรื่องของ โยม ไม่ศรัทธาก็เรื่องของโยมอาตมาไม่ได้สนโลกสนหาสนเหวอะไรอยู่แล้ว ปากมะหมาอย่างนี้อย่ามาศรัทธาเถอะ เออ แต่ก็คิดเอาพิจารณาเอาสิ่งที่อาตมาพูดไปนู่นนี่นั่นนะ อืม อะไรเป็นเป็นความรู้อะไรมันมีประโยชน์ก็คิดเอาพิจารณาเอาแค่นี้แหละ ออกบิณฑบาตแล้วเดี๋ยวไปส่งน้ำก่อน นะสุดสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร